สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับผมได้หยิบเกมอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับเป็นเกมแนว FPS กันอีกแล้วนะครับผมโดยเกมนี้นะครับมีคอนเซปต์ของเกมที่เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่และน่าสนใจเลยนะฮะโดยคอนเซปต์ของเกมนี้นะครับง่ายๆสั้นๆครับคือการวนลูปนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเกมนี้จะน่าสนใจขนาดไหนครับสำหรับเกม Deathloop ครับผมไปดูกัน และก่อนที่จะไปดูข้อมูลของเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการลงคลิปด้วยนะครับทุกคน Deathloop นะครับเป็นเกมแนวลูกผสม FPS Puzzle นะครับจากสตูดิโอ Arkane นั่นเองนะครับโดยสตูดิโอนี้เป็นสตูดิโอที่พัฒนาเกม Dishonored ทั้ง สอง ภาคเลยก็คือเกม Deathloop เนี่ยวิธีการเล่นสไตล์การเล่นเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะค่อนข้างคล้าย Dishonored เลยนะแต่ว่าจะมีคอนเซปต์ที่แตกต่างกันนะครับDeathloop นะครับคือเกมใหม่จากทาง Bethesda นะครับว่าด้วยเรื่องราวของ สอง นักฆ่าล่าวนลูปที่ตามไล่ฆ่ากันไปกันมาอย่างเมามันนะครับผมในช่วงแรกเกมนี้นะครับมีกำหนดวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบ นะครับแต่ว่าก็มีการ delay ไปก็ตอนนี้ก็เรียกได้ว่า delay มาประมาณปีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มีวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมในเดือนพฤษภาคมนะฮะDeathloop นะครับจะเป็นเกมแนวเดินหน้ายิงมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง หรือว่า FPS นั่นเองนะครับโดยจะเล่าเรื่องราวของสุดยอดมือสังหารอย่างโคลนะครับและจูเลน่านะครับที่ติดอยู่ในลูปเวลาบนเกาะ Black Reef นะครับในบทบาทของโคลเนี่ยจะต้องหาทางหยุดลูปเวลาและลอบสังหารเป้าหมายทั้ง แปด คนก่อนที่เวลาจะถูกรีเซ็ตใหม่นะครับส่วนจูเลน่าเนี่ยจะต้องลอบสังหารโคลหรือว่าตัวเอกของเราเนี่ยเพื่อปกป้องลูปเวลานะครับผู้เล่นเนี่ยจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกครั้งที่มีการวนลูปของเวลานะครับเก็บข้อมูลเป้าหมายค้นหาอาวุธค้นพบความลับใหม่ๆนะครับโดยเกมนี้จะมีทั้งโหมดเล่นคนเดียวและโหมด multiplayer นะครับผมเชื่อว่าอาจจะมีบางคนที่งงๆว่าสรุปแล้วมันคือการวนลูปหรืออะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเกม Deathloop นะฮะคอนเซปต์ของเกมนี้ Deathloop นะครับคือเกมปริศนาฆาตกรรมนะครับที่เปิดให้คุณรับบทเป็นนักฆ่าที่ติดอยู่ในห้วงเวลาหรือว่าตัวเอกของเราโคนั่นเองนะครับใน Deathloop นะครับเราจะได้ตื่นขึ้นมาที่ชายฝั่ง Black Reef นะครับติดอยู่ในสภาวะเหนือกาลเวลานะครับที่ทำให้สถานที่รวมถึงผู้อาศัยในนั้นเนี่ยหมุนวนซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในวันวันเดียวนะครับและถ้าคุณอยากจะหนีออกไปเนี่ยเราจะต้องกำจัดเป้าหมาย แปด เป้าหมายก่อนเวลาจะรีเซ็ตนะครับโดยที่แต่ละเป้าหมายนี่ก็คงไม่ enjoy กับแผนนี้เท่าไหร่นะครับดังนั้นนะครับพวกเขาเลยสั่งให้คนบนเกาะเนี่ยยิงเราทันทีครับเมื่อเห็นก็คือเราเป็นศัตรูกับคนทั้งเกาะนั่นเองเกมนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับเวลานะครับแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีเวลาจำกัดนะครับเราสามารถแก้ไขสถานการณ์ด้วยวิธีใดๆก็ตามแต่ที่เราจะสร้างเลยนะครับเราจะสร้างลูปในเกมแบบไหนก็ได้นะครับโดยการเริ่มลูปใหม่ในแต่ละครั้งเนี่ย เราจะไม่ได้กลับมาแบบมือเปล่านะครับ เราอาจจะมีอาวุธใหม่ๆ หรือว่าทักษะใหม่ๆจาก loop ที่แล้วนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ คุณยังได้พลังเหนือมนุษย์ใหม่ๆด้วยนะครับ รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับเป้าหมายเพิ่มขึ้นอีกนะครับ มาพูดถึงเป้าหมายทั้ง แปด เป้าหมายกันบ้างดีกว่านะครับ พวกเขาเนี่ยจะเรียกตัวเองว่าผู้มีวิสัยทัศน์นะครับ เป็นการรวมตัวของนักวิทยาศาสตร์นะฮะ ศิลปิน และสายปาร์ตี้ตัวยงเลยนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยก็ยังเป็นนักฆ่าที่เลือดเย็นนะครับ ที่โหยหาชีวิตอมตะนะครับ ไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตามนะฮะ อย่างที่ผมบอกครับ มันเลยมีการวน loop นะฮะ เพราะตัวละครมันก็จะมีชีวิตอมตะไปเรื่อยๆ เพราะว่ายังไงก็ไม่ตายครับ เวลามันจะวน loop วน loop ไปเรื่อย คือใช้ชีวิตไปเรื่อยๆครับ ชีวิตนี้ไงก็คือไม่มีวันตายนะฮะ แต่ว่าตัวเอกจะต้องจัดการ loop เวลานี้ให้มันหมดไปนะครับ ดังนั้นเรามี แปด ผู้มีวิสัยทัศน์นะครับ ที่จะกระจายไปย่านต่างๆนะครับ สี่ย่านของ Black Reef นะครับ แบ่งออกเป็น สี่ ช่วงเวลา เช้า กลางวัน เย็น กลางคืนนะครับ เรียกได้ว่ามากเกินไปที่จะทำสำเร็จได้ใน หนึ่ง วันนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเรารู้จักเป้าหมายมากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะหาหนทางกำจัดมันได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แบบถ้าเรายิ่งรู้ข้อมูลมาก จากปกติเราไปเนี่ยเราสามารถจัดการได้ทีละเป้าหมาย แต่ว่าถ้าเรารู้ข้อมูลมากขึ้น เราก็สามารถจัดการได้ สอง เป้าหมายเลยอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมจะพูดส่วนนี้ในส่วนของ gameplay นะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะครับที่ออกล่านะครับ เพราะว่าจะมีอีกหนึ่งตัวละครหรือว่าจูเลียนานั่นเองนะครับ ที่จะมาตามล่าเรานะครับ เธอเนี่ยเป็นคนที่คาดเดาไม่ได้นะครับ เธอเป็นคนฉลาดครับ เธอเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะ และเธอเนี่ยฆ่าเราได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ครั้งแน่นอนในเกมนะครับ ตามที่ผู้พัฒนาได้บอกมานะฮะ มาพูดในส่วนของ gameplay กันบ้างดีกว่าครับ บอกไว้ก่อนนะครับ gameplay ที่ผมเห็นมาเนี่ยมันจะเป็นเรียกได้ว่า gameplay ที่มาจาก trailer เป็นหลักนะครับ คือมันไม่ใช่ gameplay ที่เราจะเห็นเอ่อ skill หรือว่า interface ต่างๆ หน้าจอคือมันไม่มีเลยนะฮะ คือเรียกว่าเป็น trailer gameplay ละกันนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ gameplay ที่มาจากการเล่นจริงๆนะครับ เออ ไม่ใช่มาจากการเล่นของผู้เล่นอ่ะ เออ ประมาณนั้น โดยเริ่มมานะครับ เราจะเห็นเป้าหมายของเรานะฮะ เราก็จัดการศัตรูไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีทั้ง skill warp มี skill ทำให้ศัตรูกระเด็นลอยไปอะไรต่างๆนะฮะหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะจัดการเป้าหมายคนแรกของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นตัวเอกก็จะมีการพูดมันว่าเราเนี่ยได้จัดการเป้าหมายไปทีละคนแล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้เวลานานอยู่เพราะว่าเป้าหมายแต่ละคนเนี่ยมันไม่อยู่ที่เดียวกันนะครับ ก็เลยเรียนรู้ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคนนึงเนี่ยเป็นแฟนคลับของเป้าหมายของเราอีกคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าจริงๆมันมีการเชิญเป้าหมายคนแรกเนี่ยไปงานปาร์ตี้ แต่ว่าเป้าหมายคนแรกไม่ไปงานปาร์ตี้ครับ เพราะว่าเขาเนี่ยได้ทุ่มแรงกายและแรงใจนะครับ สร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ ทำให้ไม่ได้ไปงานปาร์ตี้ที่อีกคนนึงชวนนะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวเอกก็เลยไปจัดการทำลายเทคโนโลยีนะครับ เพื่อไม่ให้สร้างสิ่งประดิษฐ์นี้ได้นะครับ เมื่อเป้าหมายการสร้างสิ่งประดิษฐ์ของเป้าหมายแรกของเราเนี่ยไม่สำเร็จนะครับ ก็เลยตอบตกลงเพื่อจะไปปาร์ตี้กับเป้าหมายที่สองของเรานะครับ ทำให้เราเนี่ยรอให้ สอง เป้าหมายเนี่ยมาเจอกัน แล้วเราก็ไปจัดการทีเดียวเลย สอง คนนะครับ เป็นการประหยัดเวลามากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เออ ก็เจ๋งดีนะสำหรับระบบนี้นะครับ และตัวเกมก็ได้เปิดเผยนะครับว่าเป้าหมายของเราอีกคนนึงหรือว่าจูเลียนานั่นเองที่ผมได้กล่าวไปตอนแรกว่าเป็นตัวละครที่จะมาไล่ฆ่าเรานะครับ ก็จะเผยตัวออกมานะครับ แล้วก็ตามล่าฆ่าเรานะครับ เพื่อไม่ให้เราทำสำเร็จนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ gameplay เป็น gameplay สั้นๆนะครับ เพราะเท่าที่ผมลองหาดูก็ยังไม่มี gameplay ที่เป็นแบบนั่งเล่นจริงๆ คนเล่นจริงๆนะครับ ก็คือเป็น gameplay ที่มาจากทาง Official เลยนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Deathloop ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับ โดย Deathloop นะครับจะมีกำหนดวางจำหน่ายบน พี ซี และ PlayStation ไฟว์ นะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ โดยจะมีราคา สอง ราคาครับ Deathloop ราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะฮะ และ Deathloop แบบ Deluxe Edition จะอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะฮะอ่ะพูดถึงเรื่องราคานิดนึงนะครับ ผมคิดว่าราคาค่อนข้างดูเดือดพอสมควรนะครับ กับเกมภาพประมาณนี้และระบบประมาณนี้ คือถามว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งไหมและแปลกใหม่ไหมมัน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 เป็นอะไรที่เจ๋งและแปลกใหม่มากๆนะครับ แต่ว่าราคาอาจจะรุนแรงนิดนึงนะครับ แต่เออผมพูดไปก่อนนะฮะ ถ้าเทียบกับอย่าง Back four Blood เอออาจจะถูกกว่าก็ได้นะครับ <laughs> ไปแซะเกมก็เฉย เออบอกไว้ก่อน Back four Blood เลื่อนวันวางจำหน่ายแล้วนะครับทุกคนไม่ได้ทำคลิปนะครับ อันนี้พูดเสริมๆไว้นะครับ ไปขายทีตุลาเลยนะครับ กว่าจะเล่นได้ที ตอนแรกเป็นมิถุนายนนะครับ ตอนนี้เป็นตุลาแล้วนะครับผม และข้อเสนอสำหรับการสั่งซื้อล่วงหน้านะครับสำหรับใครที่ pre-order เกมนะครับ ก็จะได้ชุด Storm Rider แล้วก็ One Trinket นะครับ เป็นเหมือน buff ในเกมนั่นเองนะครับ และสำหรับใครที่สั่งซื้อแบบ Digital Deluxe Edition นะครับ ก็จะได้ชุดมากมายเลยนะครับ ก็ตามภาพให้ดูเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครซื้อตัวแพงสุดก็ได้ชุดต่างๆนะครับ ได้อุปกรณ์ต่างๆ ได้เยอะมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับผม และอีกข้อมูลหนึ่งนะครับสำหรับ Deathloop นะครับ บน PlayStation ไฟว์ เนี่ยจะเป็น Console Time Exclusive นะครับ ก่อนที่จะไปลงเครื่องอื่นด้วยก็คือสำหรับเครื่องคอนโซลที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ ก็จะต้องเป็น PlayStation ไฟว์ เท่านั้นนะครับผม ก็ต้องรอกันต่อไปว่าจะลงในส่วนของคอนโซลเครื่องอื่นตอนไหนนะฮะรู้สึกว่าน่าจะปีหนึ่งมั้งเท่าที่ผมเห็นข้อมูลมานะครับ ส่วนในคอมเล่นได้นะครับเล่นคอมเล่นได้เลยนะฮะความต้องการของระบบนะฮะหรือว่าสเปคคอมที่ต้องการนะครับณตอนนี้เท่าที่ผมดูในส่วนของ Steam เนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยมาให้เห็นเลยนะครับว่าจะต้องใช้สเปคเครื่องเท่าไหร่ยังไงนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงยังไม่เปิดเผยทั้งที่เกมกำลังจะวางจำหน่ายแล้วในอีกประมาณ หนึ่ง เดือนหรือ สอง เดือนนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีการเปิดเผยมาแหละแต่ว่าณตอนที่ผมอัดเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยแต่เท่าที่ผมดูจากภาพแล้วนะครับเกมนี้อาจจะไม่ได้กินสเปคอะไรเยอะนะฮะแต่ว่าถามว่าภาพสวยไหมนะครับในยุคนี้ผมว่ามันมีสไตล์ภาพเป็นของมันนะครับคือมันไม่ได้เป็นแบบเน้นภาพสมจริงแบบ Battlefield แบบเกมสวยๆต่างๆมากมายที่เป็นในยุคนี้นะครับคือมันจะมีภาพที่เป็นสไตล์ของตัวเองครับคล้ายๆ Borderlands นั่นเองนะครับคือจะมีภาพที่ว่าอันเนี้ยเนี่ยคือภาพของเกมนี้อะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเกม Deathloop นะครับก็เป็นหนึ่งเกม fps ที่น่าสนใจแล้วก็น่าเล่นดี นะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนว Digital Heart เนี่ยผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับคือเราเป็นนักฆ่าแล้วก็ทำภารกิจต่างๆนะฮะโดยเกมนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับมีคอนเซปต์ก็คือการวนลูปเวลานั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่สนใจก็ไป pre-order กันได้นะครับผ่านทาง Steam หรือว่าผ่านทาง PlayStation ไฟว์ นะครับผมก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อมูลของเกม Deathloop นะครับหวังว่าจะได้ข้อมูลแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจซื้อไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยผมถ้าข้อมูลใดผมพูดผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ